สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มารบกวนเวลาของทุกท่าน เรียนรู้ตามสไตล์เจ้เล้งนะคะ อายุอีกแป๊บเดียวจะถึง แปดสิบ จริงๆอ่ะเจ้เล้งอายุ เจ็ดสิบเอ็ด เต็ม ย่าง เจ็ดสิบสอง แต่คนจีนเนี่ยเขาให้บอกพูด เพิ่มไปเป็น สาม ปี เราก็เลยพูดเป็น เจ็ดสิบสี่ เขาบอกอันนี้ล่ะ การที่บอกอายุให้มากเนี่ย มันเป็นการสร้างฮวงจุ้ยให้ตัวเอง ให้ตัวเองแข็งแรง ให้ตัวเองเจริญ นะคะ เราก็เลยทำตามหลักฮวงจุ้ยที่เมืองจีนสอน ฮวงจุ้ยนะคะ เขาก็สอนอย่างนี้ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยค่ะ ก็ให้บอกมากขึ้น ไม่ให้บอกอายุน้อยลง การบอกอายุน้อยลงเป็นคนทำร้าย ฮวงจุ้ยตัวเอง ถ้าบอกมากขึ้น มันจะมีมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เจ้เล้งเกิด เก้าหนึ่ง ก็ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ จริงๆ เจ็ดสิบเอ็ด เต็มย่าง เจ็ดสิบสอง แต่จะบอก เจ็ดสิบสี่ ก็เป็นการเสริมฮวงจุ้ยตัวเองไปเรื่อยๆ เจ้เล้งเองจริงๆไม่ต้องมาทำแบบนี้หรอก ทำไมต้องทำ เพราะเราเป็นคนอยู่นิ่งไม่เป็น เป็นคนชอบทำอะไรที่ไม่อยู่นิ่ง เป็นคนแก่ที่ใช้สมองตลอดเวลา การใช้สมองตลอดเวลาก็ทำให้เราไม่รู้จักเจ็บ ไม่รู้จักปวด ไม่รู้จักเหนื่อย ไม่รู้จักร้าวราน ไม่รู้จักเศร้า เวลามีอะไรเกิดขึ้น เพราะมันมีทางออกให้ตัวเราตลอด จริงๆต้องเป็นคนแก่ที่อยู่บ้านเลี้ยงหลาน ทำไม่เป็นเลยค่ะ นิ่งยังไม่เป็นเลย เป็นคนนั่งสวดมนต์นิ่งๆเนี่ยสวดไม่ค่อยได้ สวดเร็วๆ แต่จะสวดมนต์ได้ตอนออกกำลังกาย เวลาเจ้เล้งว่ายน้ำ เจ้เล้งจะสวดมนต์ในน้ำทีนึงกี่บท ห้าสิบกว่าบทเนี่ยทั้งเล่มสวดได้หมดนะคะ เป็นคนสวดมนต์เก่ง สวดมนต์ได้หมด ขี่จักรยาน ถามว่ากี่รอบ ไม่ได้นับรอบเลย ใช้สวดมนต์เอา เวลาสมาธิไม่ดี สมาธิเลวเนี่ย เราก็จะสวดมนต์ไม่ได้ เราก็จะแบบหลุด หลุดก็พยายามดึงจิตกลับเข้ามาสวดมนต์ให้นิ่ง เป็นการดึงจิตตัวเองให้นิ่งกลับเข้ามาตลอดเวลา แล้วเวลามีอะไรว้าวุ่น สิ่งที่เจ้เล้งสงบสติอารมณ์ได้ นั่งสมาธิได้ ก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนี่จะสวดมนต์ไปเรื่อยๆ สวดตามที่เรากำหนดว่ากี่บท ครบบท แปลว่าจบ แต่ถ้าวันนี้สวดไม่จบเลย สวดเสร็จหลุด สวดเสร็จหลุด ช่วงที่มีเรื่องใหม่ๆหลุดตลอดเวลา กว่าจะครบบทนี่ สวดไม่รู้กี่รอบ แต่เราเป็นคนออกกำลังไม่เหนื่อย แต่เบื่อ ขี้เบื่อใน location เดิมๆเก่าๆ นะคะ นิสัยแบบนี้เป็นคนกินเก่ง ถามว่าทำไมออกกำลังแล้วยังอ้วนล่ะ แก่แล้วเหี่ยวไม่ดีนะคะ เจ๊เล้งเห็นคนแก่แบบเจ๊เล้งน่ะ เนื้อเหี่ยวหนังติดกระดูกไปหมด เอาแรงตรงไหนอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าอ้วนอึมดูสวยกินได้ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่เคยเบรกตัวเองไม่เคยโอ้ยนู่นกินไม่ได้นี่กินไม่ได้ไม่กินทุกอย่างหมดแต่ไม่ได้กินซ้ำซากไม่ได้กินเยอะเทอะแต่ออกกำลังให้มีการเผาผลาญบ้างแต่ไม่ได้เผาผลาญจนโอ้ยเชฟสวยเหมือนนางแบบเจ็ดสิบกว่าจะแปดสิบจะไปเชฟอย่างนั้นได้ไงเอาแบบนี้ดีกว่าเนี่ยไม่เหี่ยวเลยแข็งแรงสตรองแถมไม่มีโรค การออกกำลังกายที่เจ้เล้งคิดกินไหมกินทุกอย่างเอาละวันนี้จะทำกับข้าวเจให้ดูบังเอิญจะไม่อยู่ช่วงกินเจกลับมาก็จะฟิตฟิตบังเอิญเจ้เล้งก็โชคดีมีคนรักเจ้เล้งตั๋วเครื่องบินมีเที่ยวฟรีเที่ยวนี้จะไปลงเรือที่อิตาลี ลงเรืออิตาลีไปจากเหนือวนกลับมาใต้เลยก็แวะสเปนแวะอะไรแวะทีละท่าทีละท่าบริษัทเครื่องสำอางเขาให้เจ้เล้งไม่ได้จ่ายเงินเองเป็นคนหาเงินได้แล้วไม่ค่อยได้ใช้เงินเป็นคนใช้ชีวิตอย่างพอเพียงทำไมถึงทำกับข้าวกินล่ะกินข้างนอกทุกวันรู้ไหมว่าฆ่าตัวเองไปเรื่อยๆสังสังเกตคนที่กินข้าวข้างนอกส่วนมากมีโรคทั้งนั้น เจ้เล้งนี่ ไม่ค่อยรู้จักโรค เจ๊เล้งเช็คร่างกายปีละสองครั้งตามประสาคนแก่คือหกเดือนครั้ง เจ๊เล้งไม่มีอะไรเกินเลยจากตัวเองกินยาไหมกินยาความดันเม็ดหนึ่งเผื่อปรี๊ดหมอบอกนะคะกินค่ะนะคะก็กินก็กินคอเลสเตอรอลครึ่งเม็ดไอ้แบบห้ากรัมหรือกี่กรัมมันครึ่งเม็ดเองแค่นั้นนอกนั้นไม่ได้กินอะไรเลยก็กินบ้างแต่บางทีก็ไม่กินเวลาไปเที่ยวเมืองนอกนี่ไม่กินบางทีก็ไม่กินสักสามเดือนอีกสามเดือนค่อยกินคือไม่ทำร้ายตัวเองที่อ้วนเพราะตัวเองจริงๆทานอาหารทุกอย่างเป็นการเสริมสร้างตัวเองแต่ไม่ได้มีไขมันเยอะไม่ได้มีความดันเยอะไม่มีเบาหวานเห็นไหมฮะก็กินแบบไม่อดแต่ต้องรู้จักกินวันนี้เราจะทำกับข้าวเจให้ดูเจ้เล้งก็บ้าๆบอๆเวลาทำกับข้าวเจเอาจากไหนเรียนรู้จากใครไม่ Imagine ขึ้นมา Imagine ก็วันนี้ในบ้านเรามีอะไรกับข้าวในบ้านมีเยอะมากเลยมีคนมาให้นู่นให้นี่อย่างวันนี้ก็มีคนเอาเต้าหู้มาให้เขาทำเองเจ้เล้งก็ทำแกงเขียวหวานใส่เต้าหู้ทอดเหมือนกัน เต้าหู้ทอดทำไงเราก็ไม่ได้ใส่เราเจ้เล้งเป็นคนไม่ชอบกินแป้ง ที่แป้งเยอะๆเนี่ยไม่กินอย่างที่พอคนกินเจต้องมีกุ้งเจเฮเกินเจอะไรเจไม่กินเลยไม่เคยซื้อมากินไม่ชอบเนี่ยฮะทุกอย่างเป็นของธรรมชาติหมด เราไม่กินแป้ง นะคะกินกะทิไหมกินเขาบอกอุ้ยกินกะทิไม่กลัวก็ไม่กลัวไม่เป็นไรนี่ไม่ได้กินทุกวันแต่ก็กินบ่อยนะคะแต่ก็ไม่กลัวออกกำลัง มันก็ละลายไปหมดวันนี้เตาแก๊สเจ๊เล้งดูเตาแก๊สเจ๊เล้งเนี่ยเป็นแบบ professional เลยเดี๋ยวเปิดระวังดูนะคะจะดังโอ้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมฮะไฟแบบมหากาฬ เตาแก๊สเนี่ยทำเป็นแสนเพราะว่า เราวันนี้พาเออเราใช้ของทางกล้วยน้ำไทยมาทำแบบตามโรงแรมเลย นี่เตรียมน้ำมันเดี๋ยวจะทอดเต้าหู้เต้าหู้เข้ามาให้เดี๋ยวต้องทอดหน่อยนึงทอดให้มันหอมๆแล้วเดี๋ยวผัดเต้าหู้ให้หอมแล้วเราค่อยแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานเจ๊เล้งใส่แค่ซอสมัสตาร์ด ถั่วเหลืองเท่านั้นเองแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บสำคัญที่สุดคือน้ำตาลต้องมี พริกแกงทำยังไงพริกแกงเจ้เล้งใช้ พริกขี้หนู สดกับพริกเหลืองสด บวกตะไคร้ข่าผิวมะกรูด แล้วก็เม็ดผักชี นะคะและพริกไทย ไม่มีกะปิแต่ เอาเห็ดหอมเนี่ยค่ะ ซอยเล็กๆมาทอดแล้วปั่น ทอดแล้วปั่นนะคะเราก็ใช้แบบนั้นเองฝั่งนี้เตาแก๊สมีสองหัวเราก็ใช้สองหัวให้คุ้ม และเปิดเองยังกลัวมันตูม แรงมาก ทำอะไรต่อเห็ดหอมเนี่ยต้องแช่ เวลาแช่เนี่ยต้องแช่ค้างคืน แช่เพื่อที่ให้มันเอ่อ นิ่มและหอมจะกินเห็ดหอมเนี่ยหลังจากแช่เสร็จ ใส่น้ำมันหน่อยนะคะอันนี้น้ำมันพืช เนี่ยค่ะใส่น้ำมันลงไปเอาเห็ดหอมมาทอดก่อน ฝั่งนู้นเราจะทอดเต้าหู้ แม่บ้านเก่งที่เนี่ย พอแล้ว ต้องทอดให้หอม เวลาไปไหนก็จะซื้อพวกเนี้ยจริงๆเจ้เล้งก็มีไอ้ตะหลิวดีๆอะไรดีๆหมดบ้านเจ้เล้งจะมีระเบียบอันนี้เป็นห้องครัวเล็กๆบนชั้นเจ็ดนะคะบนชั้นเจ็ดเป็นห้องครัวแต่เล็กๆแต่ใช้เครื่องแบบ ทุงชางเลยเจ้เล้งไม่ค่อยชอบใช้เครื่อง น้อยๆแต่ว่าเวลาจะทำแล้วก็ใช้เตาแก๊สแบบเล็กๆก็ไปไหนมาไหนได้เนี่ยค่ะเห็ดหอมเนี่ย ทอดหน่อยส่วนหนึ่งเจ้เล้งก็พริกแกงใช้เห็ดหอมซอยแทนกะปิ นะคะแต่เห็ดหอมนี่ที่เจ้เล้งทานเองอันนี้เห็นไหมฮะดอกไม่ใหญ่ ดอกใหญ่ใส่ยาทั้งนั้นดอกเล็กๆเนี่ยหอมหอมแล้วทำยังไงแช่น้ำค้างคืนล้างให้สะอาดก่อนพวกนี้มีเชื้อราล้างเสร็จราดน้ำร้อนล้างล้างเสร็จก็ แช่ค้างคืนแล้วบีบให้แห้งบีบให้แห้งเนี่ยเอามาผัดเนี่ยเริ่มหอมละ บ้านเจ้เล้งทำกับข้าวจะใช้เกลือ กับซีอิ๊วเป็นเมนแค่นั้นเกลือมากกว่าซีอิ๊วอย่างแกงเขียวหวานเนี่ยค่ะเจ้เล้งก็ไม่ชอบแบบว่าเอามาเอ่อ อะไรนะทำแบบ ใส่อะไรที่แบบประหลาดประหลาดเราก็จะทำแบบง่ายๆทุกอย่างประหยัด ไม่ได้ใช้อะไรเลอะเทอะเดี๋ยวนี้เก็บก่อนนี่เยอะเกินเนี่ย ค่ะเออเราทำแบบกินอย่างพอเพียงเนี่ยค่ะหอมละ หอมแล้วตอนนี้เราก็จะใส่ วันนี้เราจะใส่เห็ดหูหนูเข้าไปแกงทุกอย่างเราใส่เห็ดหมดนี่ค่ะ เปิดน้ำได้แล้วนี่ ผัดพวกนี้ให้หอมก่อนแม้แต่ เออ เนี่ยค่ะใส่ซอสมาสเตอร์วันนี้เราจะใส่ซอสมาสเตอร์แค่ ซอสถั่วเหลืองนะคะ อย่างนี้ก็แปลว่าไฟแรงเราก็หรี่ไฟหน่อย ผัดให้หอมก่อน กลิ่นฉุยแล้วค่ะ อ่ะพี่แดนเข้ามาเลยมาอธิบาย นี่ค่ะเกลือจริงๆเกลือแบบนี้เจ้เล้งไม่ค่อยชอบเป็นเกลือไอโอดีนเกลือไอโอดีนเนี่ยกะไม่ถูกมันเค็มผิดปกติเพราะจริงๆเกลือชาวบ้านนะฮะที่ขายตามริมถนนที่จากพระรามสองเลยไปเนี่ยเรียกจังหวัดอะไรนะเจ้เล้งจะไปซื้ออย่างนั้นน่ะเป็นกระสอบเลยบ้านเจ้เล้งใช้เกลือเยอะ นี่ค่ะ หอมไหมหอมแล้วมั้ย
หอมมากค่ะ
เนี่ย เริ่มหอมละ
กลิ่นได้กลิ่นไหมคะได้กลิ่นไหม นี่
นี่ทีนี้ก็ใส่
ในขณะที่แม่ขับไปเนี่ยก็บอกว่าอะไรทำอะไรขายเท่าไหร่
อะไรนะ
อันนี้นะคะ
ไม่ขายเท่าไหร่
เจ๊ทำอยู่แต่ของบ้านเราก็มีนี่ซอสมาสเตอร์ค่ะ
บ้านเราทั้งนั้น ซอสมาสเตอร์นี่เจ็ดสิบบาทเอง
เจ็ดสิบบาทเองถูกเลยค่ะ
ไม่ขายแพงไม่ขายแพงเรานำมาขายนี่ค่ะ
ใช่
ให้เห็นแม่ด้วยให้เห็นแม่ด้วย
นี่นะคะ
นี่นะคะ
อันนี้ซอสเผ็ด
อันนี้เป็นซอสเห็ดวันนี้เราทำกินเจเราก็จะใส่ซอสเห็ดก็จะมีซอสเห็ดกับซอสผัก
ใช่ ค่ะมีผักตรงนี้ด้วย
นะคะเนี่ย ซอสผักอันนี้เป็นกิโลอย่างบ้านเจ้เล้งจะใช้เป็นกิโลเราก็จะใส่เป็นโหลเนี่ยค่ะไว้เจ้เล้งไม่ค่อยกระแดะหรอกค่ะเจ้เล้งเป็นคนมีเงินที่ของใช้อะไรเหลือก็เอามาใช้ไม่ต้องไปซื้อขวดสวยๆมาเล่นละครไม่เอาเลย
ใส่หมด
อะไรที่จะทิ้งไม่มีทิ้งเก็บมาใช้หมดนะคะขวดโหลพวกนี้เห็นไหมฮะไม่มีกระแดะ เอาของชาวบ้านเนี่ยเหลืออะไรก็เอามาใช้ตามนั้นไม่กระแดะอันนี้นี่อร่อยนะคะอันนี้จะมาใหม่กำลังจะมา
เป็นพริก
เขาเรียกว่า พริกทอดเขากินเปล่าๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวกำลังจะเอาเข้ามาขายเนี่ยอร่อยมากเลย
ชิมได้ไหมครับ
ทานเล่นได้เลยค่ะทานเล่นได้เลย
ชิมชิมเลย อร่อยมาก
เหมือนคล้ายๆแบบ
ชิมชิมทุกคนชิม
อืมอร่อย
อารมณ์เหมือนกุ้งเกาะแต่ว่ามันไม่ใช่มันคือพริก
นั่นโอเค อร่อย
กำลังจะเอาเข้ามาขายนะคะกำลังเดินทางมาจากไต้หวัน
แต่มัน ไม่ได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดทานเล่นได้เลย
คืออะไรอร่อยเจ้เล้งก็เอามา
เหมือนพวกสาย burn ไง ลดความอ้วนก็
อร่อย
ทานพริกเป็นของเล่น
นี่นะคะอันนี้พริกอันนี้ทานแล้วลดความอ้วนได้มัน burn ไขมันออกจากไต้หวันเนี่ยค่ะเห็ดหูหนูเห็นไหมฮะใส่น้ำนิดนึงเราจะไม่ใส่น้ำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในแกงแต่ต้องทำให้เข้มข้น ตอนนี้จริงๆน้ำเห็ดก็หวานอยู่แล้วเราก็ใส่ผง เนี่ยค่ะซอสผงซุปวันนี้ซุปผัก ก็จะมีผักกับเห็ดที่กินเจได้
อ่า เนี่ยค่ะลักษณะจะเป็นซองๆแบบเนี้ยค่ะด้านในเนี่ยค่ะ
อันนี้พริกไทย
เป็นซองได้เลย
เจ้เล้งทำกับข้าวชอบใส่พริกไทย
พี่ไทยบอกว่าเจ้เล้งเป็นกิโลนะคะสั่งมา
ใช่ค่ะ
เป็นกิโลกิโลเลยเอ๊ะเห็นวันที่สิบสามแม่ก็จะทำอาหารเจแจก่ด้วย
พริกไทย ใช กับถ้าพริกไทยเข้าจมูก กลับจากอิตาลี เราก็จะเอาเอ้ ทำอาหารเจเลี้ยงถวายวันที่คุณพ่อเราสวรรคต เราก็ยังคิดถึงพ่อเราพูดแล้วก็น้ำตาจะไหลนะฮะก็พ่อก็ยังเป็นหัวใจของพวกเราอยู่เนี่ยค่ะเห็ดสวยไหมฮะ
สวยงาม
สวยแล้วค่ะ
เงางาม
ใส่พริกไทย อันนี้จริงๆที่บ้านเจ้เล้งขายเห็ดหูหนูเนี่ย
นี่มีเห็ด
เราห่อเป็นห่อเล็กๆเนี่ยเห็ดหอมก็ห่อเล็กๆอันนี้เราเลือกอย่างดีอันนี้ครึ่งกิโลก็สองร้อยสิบบาท
แล้วก็มี ดูเห็ดหูหนู
อันนี้เห็ดหูหนูขาวบางคนก็ใช้อย่างนี้แต่เจ้เล้งจะไม่ค่อยใช้เจ้เล้งจะใช้เห็ดหูหนูดำเนี่ยค่ะ
ใหญ่มาก แบบ
เป็นห่อเล็กๆเนี่ย
พอไปต้องไปแช่น้ำก่อน
อันนี้ห้าสิบบาท แค่ได้กระมังหนึ่งเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวของห่อนี้เองค่ะนะคะอันนี้ครึ่งเดียวเองไม่หมด
ก็จะบานออกแบบนี้เลย ของดีๆทั้งนั้นนะคะ ดอกดอกเขาหน้า
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก มาหาซื้อได้เลยค่ะแล้วก็จะมีแบบฟองเต้าหู้ด้วยแบบนี้
เห็ดหูหนูหรือเห็ดหอมเวลากินเจเนี่ยเข้าอย่างนี้มาผัดนะคะไม่ต้องใส่อะไรใส่ซอสเปอร์
สี่สิบบาท
แล้วก็ใส่ผงซุปแล้วเรามากินกับข้าวต้มได้เลยนะคะอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นั้นเอง
เนี่ยที่บ้านเราจะทำอย่างเงี้ยที่บ้านเจ้เล้งจะคลุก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 
เราเราวิธีการดูเห็ดนะคะแม่เราจะดูยังไงคะว่าเห็ดอันนี้ดีหรือไม่ดีอย่างบางทีไปซื้อตามตลาดแล้วมันก็
เออ เห็ดสังเกตนะคะข้างในเนี่ยดูข้างใน
ไม่รู้
ถ้าไม่ดีมันจะเปื่อยเปื่อยเวลาทำพริกแกงเนี่ย ไม่เอาคือยาว ทำพริกแกงอย่าทำในกระทะมันกระเด็นเลอะครัวหมดอย่างเงี้ยแน่นอนเลยค่ะนะคะ เอาตรงไหนดี
เอาตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อ่ะ ตรงนี้พริกแกงนะคะ
ดีๆอย่างเงี้ยชอบชอบ
พริกแกงใส่ลงไปแล้วนะคะ เนี่ย พริกแกงลงไปผัดเวลาผัดพริกแกงต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆเติมกะทิไปเรื่อยๆ บ้านเจ้เล้งมีของครบหมด
แม่รู้
ของไทยของเทศฮะ ผัดไปเรื่อยๆผัดแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ
ก็ทำเลย
กลิ่นมาละ เมื่อกี้ที่บอกมีหัวไชเท้าด้วยค่ะแล้วก็
เนี่ยนะคะอันนี้เวลาผัดเนี่ย
เกลือ
ค่อยๆเติมนี่ค่ะหัวกะทิเติมไปเรื่อยๆจะเห็นหัวกะทิเป็นก้อนนะคะสาเหตุเอาของเก่ามาใช้ก่อนมีของเก่าอยู่โลนึงก็ซื้อของใหม่โลนึง
แต่มันจะไม่บูดเพราะว่าเราฟรีซใช่ไหมคะแม่
เอาไหมฮะที่บ้านตู้เย็นเดี๋ยวให้ดูตู้เย็นเดี๋ยวให้ดูของในห้องห้องครัวจะเย็นสบายจะมีระเบียบทุกอย่างเห็นไหมฮะเราจะจัดเป็นระเบียบหมด
เราฟรีซ
เราเราไม่ซกมกเราสะอาดนี่ค่ะ มีสำหรับเวลาทอดสามชั้นกระเด็นมีแขนใจ
เออ
มีตะหลิวทุกอย่างเห็นไหมฮะตะหลิวเยอะมาก ชอบซื้อดีๆมีแต่ไม่ค่อยใช้หรอกชอบใช้เป็นไม้ นะคะเนี่ยแพงๆเนี่ย
ไม่ใช่
ของตุ๊กตาคู่ก็เยอะแยะไม่ใช่
ยัง
ไม่ใช่ ชอบใจอย่างนั้นแหละฮะ
แม่ล่ะ
ดูสิ
ยัง
ไม่ใช้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวกินน้ำหน่อยพูดมากคนแก่ จริงๆเป็นคนชอบทานน้ำผิวถึงสวย ไอโอดีนเยอะ พอดีเกลือนู้นหมด เวลาผัดพริกแกงสมมติถ้าแกงธรรมดาจะใส่น้ำปลาควรจะใส่ตอนผัดเพื่อให้น้ำมันแห้งไปกับกะทิไม่งั้นเราใส่ทีหลังเนี่ยจะทำให้กะทิ เราใสหนองแหนงอันนี้เนี่ยเราใส่ซอสมาสเตอร์นะคะเนี่ยค่ะ แกงใส่ซีอิ๊ว หอมสุด อร่อยสุดแล้วได้รสชาติ ขายเองไม่ค่อยจะได้โบ๊ะลงไป เดี๋ยวนั้นปรึ๊ดหนึ่ง
แต่บอกเลยนะคะว่าเจสำหรับฉบับของเจ้เล้งอะค่ะเคล็ดลับเนี่ยอยู่ที่ความจัดจ้านแต่ เหมือนเราทานทานคาวเลยอะแต่ว่าเป็นเจ
ที่บ้านเจ้เล้งนี่เวลานี่นะคะตอนนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูด
รสชาติอร่อย
น้ำมัน
อันนี้ค่ะใส่ใบมะกรูดค่ะ
ระวังนะคะแม่
โขลกเลยไหมคะแม่
ไม่ต้อง เดี๋ยวเอาน้ำใส่เลย เอาละค่ะอย่าใส่เยอะเออเวลาแกงเนี่ย
แล้วค่อยๆเติม
เราจะเอาค่อยๆเติมว่าเราจะใส่หัวกะทิตบท้ายกะทิหัวกะทิตบท้ายก็คือหลังจากเราจะใส่มะเขือ
สี่
เดี๋ยวเราจะมีมะเขือพวงมะเขือเปราะใส่ด้วยเจ๊เล้งเป็นคนทำผักอาโกยอย่าเทนะเวลาใส่พวกนี้ห้ามอาทิตย์ ห้ามห้ามเทพวกนี้จะมีน้ำอยู่ข้างล่างน้ำข้างล่างจะทำให้แกงเราไม่อร่อยนะคะ ให้โกยค่ะ
วันนี้ทำแกงเขียวหวานเจนะ
แกงเขียวหวานเจใส่เห็ดทุกอย่างเป็นเห็ดหมด
ใช่
ทุกอย่างเป็นเห็ด
นะคะแล้วก็มีถั่วเหลืองหน่อยนึงเป็นเต้าหู้เห็ดฟางเห็ดหอมเห็ดหูหนู
เป็นเจค่ะเป็นเจ อืม
แล้วก็เต้าหู้ทอดนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะอันนี้เขียวหวานเลยไม่ใช่ซื้อพริกแกงเขาตำเองเพราะฉะนั้นพริกแกงจะไม่เขียวปี นะคะไม่เขียวนะยืนยัน
เมนูที่อยู่ในหม้อนะคะถ้าใครหาวัตถุดิบไม่ได้เนี่ยมาที่ร้านเจเลนนะคะ
ไม่แพงเรามีแบ่งเป็นห่อ่เล็กๆขายเจ๊เล้งเข้าใจนะคะการเราจะไปซื้อทีนึงโอ้โหกิโลนึงอยู่กี่คนเราไม่เอาเนี่ยค่ะ
ใช ใช่ ห่อแบบเนี้ย
ห่อแบบนี้นะคะเล็ก
เล็กๆแบบเนี้ยค่ะ
เนี่ยเจ๊เล้งมาแบ่งเอง
ๆซื้อง่าย
ไม่ต้องเยอะ
ทำง่าย
แล้วเจ๊เล้งรู้ว่าไม่ควรเนี่ยค่ะ
แยะ ไม่ต้องซื้อเป็นกิโลกิโลอะไรไป
เห็นไหมฮะมันก็เริ่มมีสีสัน เริ่มมีสีสันแต่สีสันไม่ได้เขียวปีเพราะเราไม่ใส่สีพริกแกงตำเองค่ะ
ใช่
ถ้าอยากให้มีสีสันหน่อยนึงก็เอาพริกแห้งสีแดงใส่แต่นี่เจ๊เล้งอยากกินแบบพริกสด วันนี้กินพริกแกงแบบพริกสด นี่ไม่เค็มเราก็จะเติมเกลือ บ้านเจ๊เล้งใช้เกลือเปลืองมาก
ใช่ค่ะ
เพราะทำกับข้าวใช้เกลือ นี่ค่ะ
น้อยมากที่จะใช้เป็นน้ำปลาถ้าถึงจะเป็นปกติเจก็ไม่ได้ใช้น้ำปลานะคะใช้เป็นเกลือ
ไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อย
เป็นหลัก เพราะว่า ทำกับข้าวใช้เกลืออร่อยกว่า
นี่ค่ะเวลาต้มอย่าเอาน้ำเยอะ ต้มให้เห็ดเวลาคนอย่าไปตักอย่างนี้ไม่ว่าทำอะไรนะคะให้คนอย่างนี้เอา ลูกน้องเจ๊เล้งมีอยู่คนหนึ่งให้คนมันคนจนไก่เป็นเส้นออกมาเลยค่ะ รวนเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
เรามีตำที่หลาไว้เนี่ยค่ะ
อืม
ไม่เอาเยอะเดี๋ยวมีกลิ่นแรง
เพิ่งเคยเห็นแกงเขียวหวานเขาปกติเขาใส่ไหมคะไม่ใส่อันนี้เป็นสูตรลับ
ธรรมดาเจ๊เล้งแกงเขียวหวานถ้าไม่เจจะใส่เหล้าด้วยค่ะ
อ๋อ
เราจะใส่เหล้านะคะ นี่ค่ะเดือดละเตาที่นี่แรง แป๊บเดียวได้กินแล้วค่ะ
สั่งซื้อได้ไหมสั่งซื้อได้ค่ะสั่งซื้อได้ค่ะคุณนกคุณนกก็
หนาแน่นค่ะ
สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้ค่ะแล้วก็อาจจะเข้าไปในเอ่อ add ไลน์นะคะ ไลน์ add ของเราร้านเจเล้งดอนเมืองนะคะแล้วก็คุณนกก็ add ทักมาได้เลยค่ะหรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะสั่งซื้อทางนั้นได้ อยากชิมฝีมือเจเล้งจังเลยเรียนเชิญนะคะวันที่สิบสามค่ะเจเล้งจะทำอาหารเจเป็นก๋วยเตี๋ยวเจนะคะแจกให้ทานกันฟรีๆเลยค่ะเรียนเชิญนะคะคุณประทิน
มาเลยมาเลย นี่ค่ะแต่สีไม่สวยนะคะเพราะเราไม่ได้ซื้อพริกแกง เราตำเองเป็นพริกแกงสดนะคะแต่เมื่อวานลืมสั่งให้เด็กใส่พริกแดงหน่อยนึง
ถ้าเป็นเล็กๆก็จะมาใส่เป็น
เนี่ยใส่กระเทียม
เนี่ยค่ะ ใส่ผักเผือกอะไรไปถ้าเป็นอันใหญ่ก็ทำเป็นตะกร้าเออเป็นถังขยะ
ใส่ถังขยะเห็นไหมคะ ก็ถังขยะแบบเดี๋ยวต้องทิ้งขยะเปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ทุกอย่างมีประโยชน์หมดซื้อไปจริง
ไม่ได้ขาย
ไอที่ทอดอยู่คือฟองเต้าหู้นะคะ
เดี๋ยวจะมาโรยเอา
แล้วก็มาโรยหน้า
เห็นก็เอาเลยขายเองไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อ
ใช่
นี่ค่ะใส่เยอะๆมีอะไรใส่ใส่ให้หมด
เพื่อนๆบอกว่าคนชอบทำอาหารเป็นคนใจดีใช่ค่ะ
เป็นคนชอบให้คนทานเห็นเขาทานแล้วก็จะมีความสุข
ใช่ ใช่
โอ้ยแต่ด่าเก่งฮะ
<laughs>
เวลาด่าด่าเลยถ้าไม่ถูกนะไม่เกรงใจไปออกกำลังที่สนามก็จะมีพวกผู้ชายแก่ๆลองดูแม้แม่ไม้ผัวทิ้งเผื่อแตะนิดแตะหน่อยก็เอาได้น่ากลัวจะเอาได้เอาไม่ได้ค่ะเจ้เล้งด่าขอถือตัวนะคะอย่าถูกค่ะถูกเดี๋ยวด่านะคะเจ้เล้งถือตัวมากเลยนะคะ
ใช่ เออ แล้วด่าไหมคะด่าค่ะ
ด่าค่ะ ตั้งท่าเลยเอาเหรอ ทุกคนกลัวมะเขือก็เขียวเห็นไหมฮะ
นี่แหละแต่หน้าทาน
ใครบอกว่าโอ้ยจะต้องงั้นอย่าเรื่องมากทำง่ายๆมะเขือถ้าให้มันสุกมันก็เขียวถ้าทำแบบไม่สุกมันก็จะไม่เขียวจำไว้ละกันครึ่งสุกครึ่งดิบมันจะเขียวเนี่ยค่ะ นะคะลองดู
นี่นะคะหน้าตาของเต้าหู้ที่ทอดเมื่อสักครู่นี้ฟองเต้าหู้
นะ ไม่ใช่เลยนะพี่เดน
บอกได้เลยเนี่ยฮะแกงหม้อนี้กี่ตังอ่ะเขาก็จะถามเจ้เล้งซื้อเห็ดมาสองโลรู้สึกจะร้อยหกสิบซื้อมะเขือมาสิบสองบาทมะเขือพวงห้าบาทเอ่อไอใบไอไอใบใบเลยนะ
เออ ไง โหระพา
ใบโหระพาให้เขาไปซื้อมาห้าบาทไปขโมยเด็ดที่ออกกำลังกายมากำหนึ่ง
เนี่ย แม่เขารู้สิ
เขาปลูกไว้นะคะ
เออ
แล้วก็พริกขี้หนูก็ไปขโมยเด็ดที่สนามออกกำลังกายมาตะกร้าหนึ่งแล้วก็มาตำเปล่าค่ะให้เงินให้มากกว่าซื้อคนจนปลูกแล้วก็ไปเด็ดเด็ด
นั่นไง อืม ไม่ได้ขโมยนะคะไม่ได้ขโมย
ก็พูดไปงั้นเองค่ะก็มาเจอหน้าอาจจะขโมยแล้วนะก็จะบอกเขาเขาปลูกก็เอาหมดแต่ก็เอาตังค์ให้มากกว่าที่จะซื้อนะคะ
เออ ใช่
แล้วก็เห็ดหูหนูเมื่อกี้ก็ยี่สิบห้าบาทเห็ดหอมประมาณห้าสิบบาท พริกขี้หนูเนี่ยประมาณเอ่อสามขีดขีดเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้ยี่สิบบาทเมื่อกี้เล้งซื้อไปเด็ดขโมยเด็ดก็เลยไม่รู้ราคาพริกเหลืองแปดแปดอันเองเนี่ยอร่อยพอดีจะอร่อยยังไงถ้ากินกับขนมจีน เดี๋ยวแนะนำขนมจีนไม่มีเดี๋ยวให้คนไปซื้ออ่ะน้องพีชิมหน่อยช่างกล้อง
อืม
เอาละทีนี้เราก็จะทำอย่าอย่าเละอย่าเละเอาพริกน้ำปลาวิธีทำพริกน้ำปลาทำยังไงหลายคนก็ถามทำไมน้ำปลาพริกเขาถึงดำๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเจ๊เล้งทำให้ดู
เลิศ จ้ะ
มาก่อน สิ่งที่จะทำให้พริกขี้หนูไม่ดำ ต้องใส่น้ำมะนาวลงไปคลุกหน่อยหนึ่ง
อันนี้เป็นเจนะคะบอกเลย
นี่ค่ะ นี่น้ำมะนาวนะคะคลุกก่อน
เป็นพริกน้ำปลาเจ
คลุกเสร็จเจ้เล้งจะทำแบบพริกซีอิ๊วมาสเตอร์เจ
ค่ะ
ซีอิ๊วมาสเตอร์ตอนนี้ขายดีมากใครมาร้านเจ้เล้งไม่มีใครไม่ซื้อเลยจะมีถั่วดำกับถั่วเหลือง
ใช่ ใช่ค่ะ
ถั่วดำกับถั่วเหลืองผสมกันนึ่งปลาอร่อยที่สุดในโลกนะคะ
ค่ะ
ทำหัวปลาต้มเค็มใช้ถั่วดำอันนี้ ก็จะใช้ถั่วดำอันนี้นะคะเราจะไม่ใช้ถั่วเหลืองเนี่ยค่ะพริกน้ำปลา
ใช่ ราคาเท่ากันนะคะ ขวดใหญ่ด้วยเจ็ดสิบบาทเอง
ทำพริกน้ำปลาเห็นไหมคะอันนี้ต้องใส่มะนาวลงไปแช่ก่อนเพื่อไม่ให้พริกเหลืองเอาละวันนี้ เพื่อนเขาเอาไอ้นั่นมาให้ทานกัน อะไรอ่ะ ไอ้สับปะรด แต่สับปะรดเนี่ยน่าจะไม่มีคุณภาพเป็นสับปะรดอ่อนหรือไงเราก็ไม่รู้เขาบอกซื้อมาสามวันแล้วไม่สุกป้าป้าเขาก็อยากให้เจ้เล้งทานเจ้เล้งก็ทานแต่ว่าบอกพี่สับปะรดพี่ใช้ไม่ได้
อ่ะ ค่ะ อ๋อ จ้ะ
มันอ่อนไปก็เลยขอเข้ามานี่ค่ะ ดิบๆทำอะไรฮะเดี๋ยวมากินกับแกง
อ๋อ
นี่ เอ่ออู้เอาไอ้นั่นมาไหมเอ้
อะไร
กระเทียมให้หั่นไว้อยู่ไหน
ตายละตาหายใจค่ะ
นี่ฮะ
สักครู่
ลูกน้องเจ้เล้งเยอะนะคะเวลาทำพริกน้ำปลาเนี่ยต้องทำเยอะๆเวลากินเนี้ยจะได้ไม่เลี่ยนไงฮะ
ค่ะ
สับปะรดใส่พริกน้ำปลาพริกซีอิ๊วพริกซีอิ๊ว ต้องบอกนะก็ใส่กระเทียมลงไปหน่อยนึง
อืม พูดง่ายๆเมนูอะไรที่เราไม่เคยเจอทั่วไปจะมาเจอที่นี่
แล้ว ใช่
เจเนจะชอบ
ครีเอท
ใช่ create ตลอด
อ๋อแต่กระเทียมใส่ไม่ได้อู้ไม่เอากินเจห้ามกระเทียมลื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 ม
ใช่ค่ะมันฉุนมันฉุน
ลืมลืมเฉยเลยเนี่ยสับๆเหมือนเรากินไอ้นั่นค่ะกินซาวน้ำโอ้เจ้เล้งชอบ
ค่ะ
เนี่ยค่ะนี่นะฮะเอาถ้วยใหญ่หน่อยเมื่อกี้เอาถ้วย เอามะนาวเปิง นี่อู้ใส่ช้อนเจ้เล้งเป็นคนใช้ทัพพีใช้ช้อนเฟืองเวลาทำกับข้าวเนี่ยค่ะ อันนี้เราจะไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยเมื่อเราใส่สับปะรดเนี่ยค่ะ สับปะรดดิบๆของเขาจะทิ้งเขาจะทิ้งจะทิ้งพี่หนูกินได้เห็นไหมคนรวยงก
อืม มันก็จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
ใช
หวานจากสับปะรดผลไม้
่ แทนที่พริกน้ำปลาต้องใส่น้ำตาลหน่อย
ค่ะ
เราก็จะใส่ซีอิ๊วละเราไม่ใส่น้ำปลาค่ะ ลองกินแก้มดูสิโอ้โหมันอร่อยอ่ะเอาข้าวตักจานนึงสิมีข้าวไหมบ้านนี้ไม่ค่อยหุงข้าว
มีไหมคะ มันดี
เราไม่ใส่กระเทียมใส่ไม่ได้แล้วก็ใส่เนี่ยค่ะดูแกงน่ากินไหมว้าว
น่ากินมาก
เดี๋ยวให้ดูให้ดู
ข้าวกันแหละ
เห็นไหมฮะ เนี่ย อ่ะ มีเต้าหู้เห็นไหมฮะอาหารครบโภชนะกินเจกับเจ้เล้งเนี่ยไม่ไม่มีไม่ครบหมดหมู่เห็นไหมฮะ
ใช่
เนี่ยโหระพาใส่เยอะๆเนี่ยค่ะ ดู หม้อเนี่ยไม่ถึงห้าร้อยบาทรวมหมดนะคะ
หลักร้อย
หลักร้อยหลัก
ร้อยหลักร้อยเท่านั้น
หลักร้อย ใช่
และเยอะมาก
เนี่ยค่ะเห็นไหมฮะ
จริง แล้วแปลกอย่างหนึ่ง
จบแล้ววันนี้ อิ่มแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะยำยำเอ้นี่ให้ดู
อย่า ยำอี
ยำอีก
อ่ะ ไปนั่งกินแล้วมาอธิบาย
เออ
อ่าพี่แนน